ร้านลับๆอีกหนึ่งร้านในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เห็ดปลวกก็มีนะคะ
พันธุ์พืชเหลา
<laughs> มันเป็นเห็ด
ตัวด้วงพันธุ์พืชนะครับในร้อย โอ้ นี่ไงด้วงคั่วเกลือของเด็ดหากินยากนะครับดูครับ
โตผัดถีผัดเห็ดโคน
นี่ผัดเห็ดโคนอียาอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้คั่วปลากดค่ะ
นี่ไงคั่วปลากดดูเนื้อปลากด
ต้มส้มปลา
นี่ต้มส้มปลาทูครับผมโอ้หากินยากนะครับแบบเนี้ยบอกเลยครับนี่คือต้มส้มปลาทู rare item นะครับ ร้านครัวคลองวังหีบนะครับผมไปตามผมมา เข้าไปข้างในกัน ดูบรรยากาศร้านครับ นกกรงหัวจุกลมเย็นมากนะครับ นี่ครับลำธารไหลผ่านโอ้โหบรรยากาศธรรมชาติจริงครับสังเช่นดง ลองตัวด้วงก่อนครับหอมมันอร่อยมากเห็ดโคนสดๆแน่นๆ ลองชิมนะครับเห็ดโคนคือแบบแน่นเหมือนกินเนื้อไก่เลยอ่ะนี่ครับ อันนี้คือแบบว่าตัวต่อตัวต่อผัดกะทิมันอร่อยมากไม่เคยกินเมนูเด็ดจริงๆครับปลากดนี่ครับวางบนข้าวสวยร้อนๆเนาะโอ้โหดูครับปลาสดมากแกงเผ็ดถึงเครื่องจริงสดน้ำครับโอ้โหคือหอมขมิ้นมากเลยครับนี่ครับดูปลาทูดิสวยๆเลยปลาทูมันสดมากดูเนื้อมันดิเนื้อฉ่ำเด้งมากเลยไปทั้งแตงมันปูมันปูอร่อยมากทีเด็ดเลยคือลูกเมียงเนี่ยครับกินกับแกงคั่วปลาครับโอ้อร่อยจังหู้นี่อร่อยดีลูกปลาทูเยี่ยงเลยทานเสร็จนะครับตกมืดแล้วมากันนะครับบ๊ายบาย